สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงรายวันในรูปแบบ Pick a Card เลือกไพ่ทำนายกันนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งและเลือกไพ่ที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดจากจิตวิญญาณของคุณนะคะ จากทั้งสามกองนี้ได้เลยค่ะ กองที่หนึ่งเป็นไพ่ดวงตา กองที่สองเป็นไพ่ดวงจันทร์และกองที่สามไพ่ดอกไม้ นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เมื่อท่านผู้ชมเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเป็นไพ่ดวงตาค่ะ แน่นอนค่ะ จิตของคุณสัมพันธ์กับไพ่นี้ วันนี้คุณอาจจะได้เจอความจริงบางอย่างที่ช่วยให้คุณตื่นขึ้นจากความลังเล หรือคุณมีคำถามอะไรในใจไว้ คุณอาจจะได้รับคำตอบในวันนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องการงานหรือชีวิตส่วนตัวค่ะ จะได้พบเรื่องราวใหม่ๆ หรือเกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ การเงินจะค่อยๆดีขึ้นจากสิ่งที่คุณวางแผนไว้นานแล้ว หรือว่าจะมีสัญญาณบางอย่างบ่งบอกคุณว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาหรือว่าให้คุณทำตามเสียงหัวใจที่เรียกร้องของคุณข้างใน ก็คือให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองหรือว่านะคะ เอ่อ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนั่นเองนะคะ ใช้ดวงตาของคุณนะคะ มองให้ลึกไปถึงข้างในนะคะ ให้ค่อยๆฟัง ค่อยๆคิด ค่อยๆตรึกตรองนั่นเองนะคะ พลังของการแนะนำในวันนี้นะคะ ฟังสัญชาตญาณของตัวเองและทำในสิ่งที่ หลายคนไม่กล้า เขาไม่กล้าทำแต่คุณกล้าทำ หรือหากคุณคิดว่าคุณอยากจะทำแบบนี้ อย่าลังเลหรือว่าไม่ต้องถามใครนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างเขาอาจจะไม่มีความคิดหรือความกล้าที่อยากจะทำแบบคุณ ลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง ไพ่ดวงจันทร์นะคะ ไพ่ดวงจันทร์ ไพ่จันทรานะคะ แน่นอนค่ะ พลังงานภายในของคุณในวันนี้อ่อนไหวเป็นพิเศษ คุณอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าคุณมีเรื่องราวที่ไม่อยากจะบอกใคร หรือไม่กล้าบอกใคร หรือว่าตอนนี้ตัวคุณเองกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า หรือว่าสิ่งที่เคยพลาดพลั้งผิดพลั้งมาก็ได้ หรือว่านึกถึงวัยเด็ก วัยย้อนกลับไป อาจจะมีเรื่องราวเศร้าอะไรบางอย่าง หรือว่าทำให้คุณน้ำตาไหล คำพูดของคนรอบข้างส่งผลกระทบกับจิตใจของคุณ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวมากในช่วงนี้ หรือว่าเป็นแบบเซนซิทีฟมากๆเลย มักจะเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว หรือว่าช่วงนี้รู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระวังอย่าเผลอคิดลบกับตัวเองมากเกินไป หรือว่าจะปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวมากเกินไปนะคะ ความรักในช่วงนี้มีโอกาสได้พบคนที่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่าคนที่โสดจะเจอคนคุยเก่า คนรักเก่านะคะ บางคนจะรู้สึกว่าใช่เลยคนนี้แหละนะคะ ที่ฉันรอคอย หรือว่าจะได้ของเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึงแบบคือเสียน้ำตาก่อนแล้วก็ได้สิ่งที่ดีๆเข้ามา พลังแนะนำในวันนี้นะคะสำหรับพลังไพ่ของดวงจันทร์อย่ากลัวความรู้สึกของตัวเองมีอะไรนะคะให้พูดออกไปหรือว่าให้ระบายออกไปมันกำลังนำพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องสิ่งเนี้ยความรู้สึกเนี้ยจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องต้องแบบ เอ่อปรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะอย่า เรียกว่าถ้าเศร้าหรือว่าอยู่ในช่วงของความการซึมเศร้าหรือว่าเหงาเศร้าหรือเครียดอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่านำตัวเองแบบ เรียกว่าคลุกอยู่กับตัวเองหรือว่าอยู่คนเดียวนะคะต้องหาอะไรทำให้มันมีความสุขนะคะหรือว่าไปสูดอากาศออกกำลังกายหาของอร่อยทานหรือหาคนคุยที่แบบปรึกษาหารือได้นะคะ มาดูต่อนะคะไพ่กองที่สามสำหรับท่านที่เลือกไพ่ดอกไม้ดอกไม้สดชื่นดอกไม้อะไรก็ตามแต่ หากคุณเป็นคนที่ชอบดอกไม้ดอกหอมนะคะดอกมะลิดอกกุหลาบดอก แก้วหรือดอกอะไรที่หอมๆหรือว่าดอกสวยงามนั่นนะคะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะสุขมากเอ่อสุขมากกว่าเศร้าหรือเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีรักสวยรักงามเป็นคนเจ้าระเบียบหรือว่าเป็นคนที่ชอบอาสาช่วยเหลือคนวันนี้เป็นวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณเลือกดอกไม้พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วสิ่งที่คุณตั้งใจไว้กำลังจะออกดอกออกผลชัดเจนมีเกณฑ์เรื่องงานและเงินขยับขยายโดยเฉพาะคนที่มีเป้าหมายชัดมีเสียงจิ้งจกทักด้วยแสดงว่าแน่นอน confirm เนาะ นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณอยากจะทำอะไรดอกไม้คือการเริ่มต้นใหม่ดอกไม้ที่กำลังผลิบานดอกไม้เกิดจากการรดน้ำพรวนดินทุกๆวันเจอแสงอาทิตย์แสงตะวันทำให้ดอกไม้สดชื่นเบ่งบานก็เหมือนตัวคุณ จากที่แบบ รู้สึกหมดเรี่ยวแรง เหนื่อยท้อหมดกำลังใจนะคะ อะไรเงินทองตึงเงินทองขาดมืออะไรก็ตามแต่ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือยัง นะคะในวันนี้เนาะเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่ารวมถึงนะคะการกำจัดพลังงานลบในความคิดของตัวเองและเริ่มกล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองมองหาอะไรที่ ให้ ประโยชน์หรือว่าจะทำรายได้ให้กับตัวคุณเองถ้าคุณมองหาด้านการเงินคุณก็ไปศึกษาเอาตัวเองไปศึกษากับคนสำเร็จหรือไปอยู่กับใกล้คนที่แบบ ให้คำแนะนำคุณได้ให้กำลังใจไม่ใช่ กดคุณข่มคุณให้คุณแบบดูแย่ลงนะคะอันนี้สำคัญนะพลังแนะนำในวันนี้ให้กับชาวที่เลือกดอกไม้นะคะพลังแบบ pick a card ดอกไม้ให้เวลากับตัวเอง เพื่อ ฝึกฝนให้ตัวเองเก่งขึ้นกล้าขึ้นแต่อย่าลืมดูแลหัวใจคือ support ใจตัวเองใครไม่ support เราเรา support ตัวเองนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาฟังคำทำนายจากหมอควีนพยากรณ์ pick a card วันนี้นะคะ ถ้าแม่นหรือว่าถ้าชอบอย่าลืมนะคะคอมเมนต์บอกด้วยว่าเลือกกองไหนและพบกันใหม่นะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องหมอควีนพยากรณ์โชคดีและสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ